สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกคือเก่านะครับยังบ่ทันได้ไปไสนะครับคลิปที่2นี่ยังอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันนะครับผมอำเภอเมืองมหาสารคามกันมื้อนี้นะครับเช้ามื้อนี้ก็วันที่1มกรามีนาคม 2566 นะครับ เปิดศักราชใหม่ของเดือนใหม่นะครับพี่น้องเดือนมีนา ต่อไปก็เขาเป็นหน้าฮ้อนเต็มๆแล้วนะครับผมนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับ สนใจจังใดก็ ลองเขามาเบิ่งตลาดงัวตลาดควายนะครับมื้อนี้มาพ้อกันอยู่บ้านหันนี่ล่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบราคาเบิ่งเช็คราคาเบิ่งนะครับ ผมสิทายแวดล้อมตำหนิ ถามเบอร์โทรของนายฮ้อยให้นะครับผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันเอา แล้วก็โทรเข้ามาต่อรองนะครับตำหนิแวดล้อมเนี่ยถามเพิ่นดีๆนะครับถามนายฮ้อยแต่ละคนนั่นถามดีๆนะครับก่อนสิซื้อสิขายกันย่านมีปัญหาตามมาทีหลัง เอาไปดูต่อนะครับไปเบิ่งต่อ ชุดต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม โอ้คือมือเดี๋ยวต้องวีมาต้องวีเนาะเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มาเบิ่งของ พระเอกหนุ่มรูปหล่อนี่มาเบิ่งเด้อเพิ่นจูงอยู่สีไข่ๆสีสวยๆนะครับนี่กล้วยเถือกบ่
ครับผม
สายพอพันธุ์เนาะ
ครับ
ตัวนี้สายพอพันธุ์เป็นสายใดเป็นลูกของตัวใด
เป็นลูกเก้าเจริญครับ
เป็นลูกเก้าเจริญ
ครับผม
ได้จักเดือนแล้ว
สองวันที่2สิฮอดนี่ครบ9 เดือนครับ
วันที่2สิฮอดนี่ครบ9 เดือนนะครับผมลูกเก้าเจริญนะครับมีใบมีหลอดอยู่บ่
นี่ครับ
มีใบมีหลอดรับประกันลูกเก้าเจริญพี่น้องสิเข้า9 เดือนวันที่2มื้ออื่นนี่นะครับผม เบิ่งหน้าตาเพิ่น เบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งอ่างข้อเด้อเบิ่งปุ่มตีนใหญ่ๆนี่พี่น้องนะครับเล็บหน้าเล็บหลังนี่นะครับ สวยงามสมบูรณ์นะครับส่วนสูงวัดแล้วเท่าไหร่ครับนี่
ส้นสูงบ่ทันได้วัดครับ
ส่วนสูงบ่ทันได้วัดอ่ะเดี๋ยวกาให้ ส่วนสูงโดยประมาณก็ประมาณ125 บวกนะครับผม อ่ะรถ ทั้งคน นี่ลูกเก้าเจริญพี่น้องนะครับ หน้าตาดีเบื้องเขารอๆเลยพี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวให้รถไปจักหน่อยก่อน เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ 55,000โอ้พี่น้อง สายพอพันธุ์เด้อนี่นะครับ อนาคตพอพันธุ์รอๆเลย55,000 55,000 บาท นี่ เบิ่งเงาหางมันนะครับ เอาผู้ใดสนใจลูกเก่าเจริญตัวนี้นะครับ55,000 บาทนะครับ สิเข้า9 เดือนแล้วโทรเข้ามาหาเพิ่น เอามาน้ำ โอ้ทายไปแล้วเนาะตัวนี้เนาะ เอา เก่าเจริญตัวนี้55ฝากเบอร์โทรน้ำเนี่ยครับผม
เบอร์โทร061ครับ
061
328
328
4176ครับ
4176
ครับผม
ในห้อยยังครับ
ห้อยเดิมครับ ห้อยเดิมครับ
ห้อยเด่นอ่ะโอเคขอบคุณหลายๆผู้ใดสนใจได้พี่น้องเด้อสายพ่อพันธุ์นี่ ลูกเก้าเจริญหล่อๆเลยตัวนี้ สนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาตามเบอร์โทรน้องเพิ่นให้ไว้เมื่อกี้นะครับ เอาขอบคุณครับผม ไปต่อครับไปต่อ ทั้งนั้นทายแล้วบ่ อ้าวหวัดดีครับหวัดดีครับยังบ่ทันได้ทายสิไล่ทายไปบัดนี้นะครับมาเบิ่ง ตัวแม่ทั้งสองบ่
อันนี้ตัวผู้ครับผมบักเทิก
เอาบักเถิก
ตัวแม่ครับผม
บักเถิกกับตัวแม่เนาะ
ครับผม
สไตล์บ้านๆเฮา
อันนี้ลูกเบิ่มจูเนียร์ครับ
ตัวนี้เบิ่มจูเนียร์เอาพี่น้องนี่ลูกเบิ่มจูเนียร์มีใบรับประกันพร้อมแม่นบ่
นี่ครับผมมีใบหลอด
นั่นๆพกใบว่าแม่นมีดพี่น้อง
10 เดือน
10 เดือนไว้10 เดือนนะครับนี่ นี่พ่อพันธุ์เพิ่นเด้อเบิ่มจูเนียร์พี่น้องตัวนี้สายพ่อพันธุ์คือกันวัย10 เดือนส่วนสูงวัดแล้วเท่าใด125บ่
รับประกัน128ครับ
รับประกัน128ตัวนี้เพิ่นรับประกัน128นะครับสายพ่อพันธุ์เบิ่มจูเนียร์แข้งขาใหญ่ๆเนาะนะครับ นี่มีตำหนิหยังบ่
บ่มีครับผม
โอ้ไอ้เบิ่งอ่องข้อเพิ่นพี่น้อง3ลันเด้อนี่นะครับนี่3 ลันเด้อพี่น้อง
ข้อเฉิดอย่างดีเลย
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำครบวงจรเลยตัวนี้สวยรอๆนะครับผมนี่นะครับ เขาก็บ่ได้เติมได้เต็งบ่ได้ท่าเนาะ
บ่ครับบ่แต่งเลยสดๆเลย
นะครับ บ่แต่งสดๆเลยเลี้ยงแบบบ้านๆเฮาพร้อมแม่นบ่ เอา นี่พี่น้อง คิงดีอยู่นะครับผม เอาบักเถิกนี่เบิ่มจูเนียร์ตัวนี้เปิดราคาจักบาท
29,000ครับผม
29คือเปิดถูกแท้ เอา29เพิ่นว่า29,000พี่น้องผู้ใดหาสไตล์พ่อพันธุ์ในอนาคตอยู่นี่นะครับเพิ่นมีใบรับประกันพร้อมนะครับนี่เบิ่มจูเนียร์ตัวนี้29,000 บาท ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจลองเข้ามาเบิ่งนะครับลองโทรเข้ามาถามน้องเพิ่นเบิ่งนะครับ29,000 บาทต่อรองได้อีกอยู่บ่
ครับผมหน่อยครับผม
เอา ต่อได้อีกจักหน่อยเพิ่นว่าเปิดถือแล้วนะครับ29,000ถือแล้วต่อรองได้อีกจักหน่อยบัดนี้ตัวนี้สายไหนนี่
ตัวนี้ลูกกลมครับผม
ลูกกลมกรมปศุสัตว์นี่นะครับผมนี่เบิ่งเอาตัวนี้ตัวแม่ เอาได้ช่วงยาวคิงดีอยู่นะครับส่วนสูงก็ว่างประมาณ115เนาะถึงบ่
110 กว่าเลยเหรอครับ
110กว่าเอาเปิดราคาจักบาทตัวนี้
ตัวนี้27ครับผม
27เอาเพิ่นจูงอยู่นี่หลักเศร้าพี่น้อง27กับ29นะครับผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจตำหนิมีบ่ครับสองตัวนี้
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนินะครับ แข้งขาดีบ่มีตำหนินะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ทายเบิ่งช่วงท้ายเบิ่งพร้อม ควายราคาเศร้ากว่ามีใบรับประกันพร้อม
คุณนอนจักหน่อยเรื่องธรรมชาติ
ไปขุนเอาจังน้อยตัวนี้เพิ่นเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเพิ่นมีควายอยู่หลายตัวนะครับผู้ใดสนใจผู้ใดหาอยู่นี่โทรมาเบอร์ใดครับผม
092ครับผม
092
854
854
8955
8955
หอยเปิ่นสารคามครับผม
นายห้อยเปิ้นสารคามเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ เอา ราคาบ่แพงแห้งพี่น้องนะครับราคาจับต้องได้ราคาเกษตรกรนะครับโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นต่อรองกันเข้ามานะครับ
ลูกตัวใดครับ แม่ก่อนเสียบ
เอาหันมาทางพี่แน่บ่นี่เอาหวัดดีครับผม หวัดดีครับ ลอยไล่ลอยไล่นี่แม่นไห้แม่นหน้าหรือจังใด
ให้ครับไป
ไห้แม่นบ่
ขายนะซื้อกล้วยแล้ว <laughs> ลอยอะไรอ่ะ
<laughs>
ผมหมักกล้วยเห็นแน่
เอาซื้อควายเด้อพี่น้อง พอพันมันบ่ลอยไล่นี่
แม่พอเพิ่นครับบอกแชมป์
แม่พอเพิ่นนี่บักแชมแม่นบ่
ครับ
เอาตัวนี้ เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ส่วนสูงวัดแล้วเท่าใดนี่พี่
ท่านได้บัตรครับ
ท่านในวัดบ่
แต่ว่า
น่าสิ
130หรอก
130บวกอยู่ดอกเนาะนะครับ เบิ่งคิงมันพี่น้องคิงดีโตดีนะครับผม นี่โตแม่หางใหญ่ๆ ท้ายนี่สวยนะครับพี่น้องท้ายสวยนะครับ นี่ต้นนี้มีใบอยู่บ่ มีใบบ่ สิได้บอก เทศบาลเพิ่นถือก
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นโทรเข้ามาสอบถามเอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องนี่อัตลักษณ์เพิ่นกระตาแต้มแก้มจ้ำคือกันนะครับ
จูงมาดีๆนะจูงมาดี
นี่ เอาเบิ่งอ่องข้อเพิ่น เอาอ่องข้อเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้อง นี่ เอามาพี่ก็ได้ อ่ะโอเคโอเคแดดๆจังหน่อยนี่แหละ เอาสวยนะครับพี่น้องตัวนี้สวยนะครับสายแม่พันธุ์สวยๆเลยนะครับผม เบิ้งปุ่มตีนสีใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องเบิ้งเอาแข้งขานี่เน้นหนาถาวรดีนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เปิดราคาไว้เท่าไหร่พี่ตัวนี้
เปิดไป130,000
130,000 บาท ตัวนี้ได้อพี่น้องเพิ่นเปิดราคาไว้ 130,000 บาทต่อรองได้นะครับต่อรองเขามาได้นะครับผมตัวนี้จักปีแล้วครับถึงปีปะ
13 เดือนครับ
13 เดือนเอาตัวนี้ปี1 เดือนนะครับนี่13 เดือนนะครับผม เอาสวยๆเลยพี่น้องผู้ใดสนใจผู้ใดหาอยู่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับ มีตัวเดียวดีบ่ เอาฝากเบอร์โทรน้ำแน่พี่
086
ใครสนใจโทรมา086
222
222
9684
9684ห้อยยังครับพี่
ปันครับ
ในห้อยอันเนาะ
ปัน
อ๋อในห้อยปันสารคามเขาบ่
แม่นครับ
สารคามโทรเข้ามาสอบถามเพิ่น นี่ โอเคขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ทั้งพี่นายห้อยคิวเป็นยังไงทั้งพี่หวัดดีครับผม
มาสามครับมาสาม
เอาแทรกจังหน่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นมาสามมื้อนี่
ครับ
ไอ้เผือกตัวหนึ่งมันวะ
เมียนครับ
เนี่ยเผือกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาสองตัวนี้ซะก่อนนี่
ครับ
ตัวนี้สายใดคือบ้านๆเฮา
ตัวนี้ลูกยกมงคลครับ ตัวนี้ลูกบ้านครับ
ตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้ลูกยกมงคลตัวนี้ล่ะ
ลูกเพชรไม้เชียงยืน
ตัวนี้ลูกเพชรใหม่เชียงยืนเอาพอพันธุ์มีสายพันธุ์ มีตระกูลนะครับพี่น้องนี่ทั้งสองตัว เอาตัวแรกนี่ขายจักบาทครับนี่
ตัวนี้37ครับ
ตัวนี้37แม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
แม่นครับแม่สาว
แม่สาวน้อยนะครับพี่น้องนี่นะครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นเด้อนะครับเบิ้งปุ่มตีนเพิ่นพี่น้องไทยครบเลยนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ้งนะครับ สิหาว่าถ่ายตั้งแต่ข้างเดียวนะครับนี่เบิ้งเอานะครับ เบิ้งโค่นหางเบิ้งขั้วหางสวยๆนะครับผม 35,000 บ่
37ครับ
37อ้าวตัวซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อ37,000ลูกหยกมงคลบ่
แม่นครับ
ลูกหยกมงคลนะครับเอาตัวที่สอง
ตัวนี้
ลูกเอียงก่อนสารคามเมื่อกี้นี่
เพชรไหมครับ
โอ้ลูกเพชรไหมเอาลูกเพชรไหม เปิดจักบาทตัวนี้ครับ
25ครับ
ตัวนี้ลูกเพชรไหมเนี่ยพี่น้องควายแม่สาวน้อยคือกันนะครับเปิดราคาไว้ 25,000 บาทนะครับตำนี้สองตัวนี้ว่ามีหยังเนาะ
ครับ บัวครับ
เอาเบิ้งหางเบิ้งโค่นหางเบิ้งเอาพี่น้องนะครับตำหนิไม่มีอะไรรับประกันตำหนินะครับทั้งสองตัวเลย
ครับ
นะครับ นี่หน้าตาดีทั้งสองนะครับนี่ เบิ้งเอา
ต่อได้ทั้ง
ต่อได้ทั้งคู่หรือว่าเสียวทั้งคู่ก็ลดให้หลายนะครับ100 โลส่งให้ฟรีคือกัน
ครับ
นะครับ เอาต่ออีกตัวหนึงของเพิ่นยังบ่เบิด
ครับ
นะครับนี่ ตัวแม่คือตัวถึงนี่
ตัวผู้ครับ
เอามาเบิ่งสายควายผูเด้อควายเผือกพี่น้องนี่มาเบิ่งเอาตัวนี้เป็นลูกของตัวใดเนาะ
มังกรขาว
ลูกมังกรขาวเอาลูกมังกรขาวเบิ่งหน้าตาก่อน เอาตัวนี้ไอ้ นี่เด้อพี่น้องเบิ่งจมูกเพิ่นนะครับมีน้อยเดียวนะครับนี่นะครับน้องนั่นก็คิงดีโตดีนะครับบ่มีกะนะครับพี่น้องบ่ใครมีกะส่วนสูงวัดแล้วเท่าใดครับตัวนี้
130
โดยประมาณเนาะ ประมาณ130นะครับพี่น้องนี่นะครับลูกยกขาว ส่วนสูงวางประมาณ130แข้งขาดีได้ช่วงเง่านะครับนี่ ลำโตดีช่วงเง่านะครับนี่ เบิ่งเล็บแก้วเพิ่นนี่เบิ่งให้เบิ่งท้ายเบิ่งเด้อเล็บหน้าเล็บหลัง ท้ายเบิ่งเขามันพร้อมหน้าตามันพร้อมนี่นะครับพี่น้อง เขากับเขาแก้วเนาะนะครับหน้าตาดีนะครับเปิดราคาไว้เท่าไหร่ก่อน เปิดราคาไว้ 79,000 บาทนะครับตัวนี้มีใบรับประกันอยู่บ่79,000พี่น้องมีใบรับประกันเด้อนะครับผมสวยๆเลยควายเผือกนะครับควายเผือกสายพันธุ์ดี สวยๆ ผู้ใดหาอยู่ผู้ใดสนใจ ตัวนี้จักปีครับนี่
11 เดือน
11 เดือนอ้าวยังบ่ฮอดปีนะครับ11 เดือน เอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องโทรกับมาหาน้อยคิว สารคาม
ครับ
ตามเบอร์โทรได้เนาะ
094ครับ
094
539
539
4445ครับ
4445
ครับ
หรือว่าฟาร์มหยัง
พรสวรรค์ฟาร์มครับ
พรสวรรค์ฟาร์มในเสือเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องนะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม เอาหันมาทางพี่แน่บ่นี่ เอาหวัดดีครับผม
ดีค่ะ
หวัดดีครับหวัดดีครับนี่ตัวนี้สายใดเนาะพี่
อัน อ่านว่าลูกปังแปดริ้วค่ะ
ลูกปังแปดริ้วนะครับ บ่แม่นขนมปังเด้อพี่น้องปังแปดริ้วนี่เป็นซื้อสายพันธุ์พอควายนะครับผมตัวนี้ไว้จักเดือนพี่
11 เดือนแล้วค่ะ
ประมาณ11 เดือนนะครับแม่สาวนะครับตัวนี้มีใบรับประกันอยู่บ่
อันก็ได้เอามานำค่ะมีอยู่ค่ะ
อ๋อ บ่ได้เอามานำแต่ว่ามีอยู่นะครับลูกปังแปดริ้วพี่น้องวัย11 เดือนแข้งขาเบิ่งเอาส่วนสูงนี่โดยประมาณแล้ว
อัน124ค่ะ
124นะครับเจ้าของเพิ่นแจ้งมา124นะครับ
มอกระ เข้า
พึ่งสนเข้ามานะครับ
ก็ได้แยกแม่มา
พึ่งแยกแม่พึ่งสนเข้ามามีตำหนิหยังบ่พี่
บ่ค่ะไม่มีตำหนิ
เอายกขึ้นจักหน่อยเบิ่งดู
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนินะครับนี่รับประกันเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำคือกันพี่น้องนะครับนี่เบิ่งเอานะครับ ตัวนี้ใบรับประกันเพิ่นก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็เอาไว้บ้านนะครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามาถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเปิดราคาไว้เท่าใดครับพี่
49ค่ะ
เปิดราคาไว้ 49,000 บาท ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ค่ะต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับ 49,000 นี่คันแม่นว่าได้ราคาเต็มเพิ่นว่า100โลก็ส่งให้เพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งโค่นหางขั้วหางสวยๆ
แม่สูง140 44ค่ะ
แม่มันนี่บ่สูง 144
แม่นค่ะ ค่ะ
เป็นลูกของตัวใดก็ลืมแล้ว
ลูกปังแปดริ้วค่ะ
อ๋อปัง8 ริ้วนะครับอ่ะตัวเดียวนี่ละ ฝากเบอร์โทรน้ำนะครับผม
081
ใครสนใจโทรมา 081
568
568
1511ค่ะ ค่ะ
1511ห้อยหยังครับผม
ห้อยแนทจ้า
ในห้อยเน็ตเนาะอยู่สารคามเฮานี่บ่
ค่ะ แม่นค่ะค่ะราคา
อ่ะ สารคามเฮาโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาไปต่ออีกพี่น้อง ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเพิ่นว่า นะฮะ ห้อยหมูมาหาห้อยหมูมาหาห้อยหมูกันหวัดดีครับพี่
สวัสดีครับ
มันย้อนแสงพี่จังหน่อยทั้งพี่
พี่น้องงามงามให้อัพซี่เบิ่งกันนะ
ทั้งพี่ทั้งพี่
ให้อัพซี่เบิ่งกันนะอัพซี่
ถ้าให้ FC พี่หมู
อัพซี่อัพซี่
FC พี่หมูเบิ่งก่อนดู
เอาเนี่ย
เอาตัวนี้คือลูกของตัวไหนคือสวยๆลูกเทพมงคลนะครับของ
ลูกเทพมงคล
ห้อยหมูร้อยเอ็ดบ่
แม่น
ร้อยเอ็ดสายประกวดคือกันได้เพิ่นนี่นะครับมาเบิ่งเอา
เดือน8เดือน 8 เดือน
อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับพี่น้อง
สังวานสองเส้นบักใหญ่
โอ้นะครับสังวาน2 เซนบางใหญ่เพิ่นว่าอยู่ใต้ข้างก็มีอีกนะครับเป็น3 เซนบุญละ นะครับผมขิ้งดีขาดีเล็บดีนะครับผมพี่น้องนี่
เอกสารมีอยู่
เอกสารมีแม่นบ่พี่
ใบหลอดนี่
นี่ใบหลอดมีเพิ่นว่าเพิ่นพกมาเพิ่นย่านเฮียเพิ่นว่านะครับย่านคนบ่เชื่อเนาะพี่เนาะ
เอกสาร แม่น
นี่ เทพมงคลนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ควายไทยนะครับพี่น้องอ่ะพี่
ของบินบลบือ
ของบินบอระบือ เอาตัวนี้ส่วนสูงเท่าไหร่พี่วัดแล้วบ่
ได้เท่ากว่านี่
ส่วนสูงประมาณ120กว่าๆนะครับ
ค่อย8 เดือนเนาะ
ควาย8 เดือนเอา8 เดือนสวยๆเลยพี่น้องนี่นะครับผู้ใดหาอยู่ ใบเพิ่นมีหลอดเพิ่นมีนะครับรับประกันเปิดราคาไว้เท่าไหร่
65
65ต่อได้หลายอยู่บ่
ต่อได้
<laughs> ต่อได้
ได้จนว่าขายได้หมดละ
ได้จนขายได้พุ่นละพี่น้องเอ้ยนะครับโทรเข้ามาเบิ่ง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามานะครับต่อรองกันให้ได้ต่อก็มีแห้งแล้วเพิ่นว่านะครับ
แม่นี่แม่หนึ่ง
อ่ะอีกแม่หนึ่งพี่น้อง
แม่นี่มันเป็นลูกกันบักกัน
ตัวนี้คือกันกับมูลาเนาะคล้ายๆมูลาพา
บ่ค่อยไทยนี่
ควายไทยบ่
แม่นค่อยไทย
หางอมบ่พี่บ่มีอมเป็นบ่
บ่ อม
อ่ะ
แขนขาใหญ่
เอานี่ถอยฉากออกมาไกลๆพี่น้องของพี่หมู แข้งขาใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆนะครับ
แต่ว่ามี ตำหนิใส่เบือต้นไม้หนึ่ง
อ๋อ พี่หมูบัญชีเบิ้งตำนี้ สายบือมันจุนนะครับสายบือจุนนี่
เป็นตะน้อยหมดเลยลูกมันเป็นลูกน้ำโชคเด้มันเป็นลูกหลอดเด้กล้วยเด้นี่
มันเป็นแต่น้อยบ่ เป็นลูกของเจ้าน้ำโชคนะครับเป็นลูกหลอดนะครับผมตัวนี้แม่นี่เคยมีลูกมาแล้วบ่พี่
แมน แมนแมนนี่ลูกสองค่าทอง
ได้ลูกสองตัวที่สองท้องไว้ตัวใดหนอ
ท้องฉลามส้นครับ
ท้องฉลามชน
แมน
ใบเพิ่นก็มี ใบฉลามชนเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องเพิ่นท้องไว้จักเดือนแล้วพี่
2 เดือนนะตรวจแล้ว
ท้อง2 เดือนนี่พี่น้อง พ่อพันธุ์ที่อยู่ในท้องเพิ่นเด้ออยู่ในท้องตัวนี้นี่เจ้าฉลามชนนะครับ เพิ่นผสมไว้นี่ตั้งแต่ วันที่5 มกราคม 66นะครับผม มกรากุมภามีนาเนาะนี่ก็2 เดือน2 เดือนกว่า
แม่นแม่น
นะครับกำหนดคลอด15 พฤศจิกายน 66อ่ะพี่ นะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ตรวจท้องตัว
ตรวจแล้ว
อ๋อตรวจแล้ว
ตรวจแล้วตัวดีก็ได้
อ๋อตรวจแล้วตัวดีก็ได้เนาะ
แม่น
เอาขี้ใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องนี่ส่วนสูงนะสิประมาณ 100 เท่าไรพี่140ถึงว่านี่40กว่า
เขางามโหด 144
ประมาณ 144โอ้อ่างใหญ่แห้งตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
บวกพุ่นละ ตัวใหญ่ดิ
ตัวนี้ติแต่ว่ามีสะดือจุนอย่างเดียวนอกนั้นบ่มีหยังเลย
เดี๋ยวสิจูงมาให้เบิ่งเดี๋ยวนะ
นะครับเอาจูงมาเบิ่งพี่
เดี๋ยวจูงมาให้เบิ่งนะ
เอาจูงมาเบิ่งกันดู นี่เบิ่งพี่น้องเขาก็งามหน้าตาใหญ่นะครับนี่หน้าตาใหญ่หูโอ้สุดยอดเลยนะครับ
งามโหดเว้ย ตะกี้เบอร์นี่ ขาย400,000 กว่า
เป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆเลย กันสมัยก่อนเพิ่นขาย400,000กว่าพุ่นเพิ่นว่า
เพราะมันสมัยก่อนน่ะตะกี้บ้างนั่นนะ
วังนึงนี่บ่
วันนี้ สิใส่หนีเขาเลยเอามาขายขาดทุนไปสั่นละเอา
เอาสิขายเท่าไหร่ยังว่าขายขาดทุน
ขาย290,000
ขาย290,000
ขาดทุนค่าเลี้ยง
อ่างใหญ่โตใหญ่พี่น้องนี่ใหญ่แห้งนะครับ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์อยู่นะครับผมแต่ว่าสะดือมันนี่มีปัญหากับลูกกับเต้าบ่
บ่มันบ่เก็บบ่ปวดกินเจียงโพด
บ่เกี่ยวเด้เนาะ
บ่
เพราะว่ามันสะดือมันนี่มันอยู่ที่การเฮ็ดสะดือตั้งแต่น้อยซื่อดอก
แม่มันเลี้ยแต่หน่อยมันเขาเจ้าบ่ปัวมันแต่หน่อยผู้เฒ่า
นะครับ เอา เพิ่นบ่ได้ปวดแต่น้อยเพิ่นว่าแต่ว่าบ่มีผลต่อลูกนะครับพี่น้องนะครับโอ้อ่างใหญ่โตใหญ่งามแห้งเนาะพี่เนาะ
กล้วยลูกคอกเขาเจ้า ไปซื้อ เบิ่งดากเบิ่งหน่อย
เอาจูงให้เบิ่งแน่พี่ จูงย่างให้เบิ่งดากแน่หันมาจักหน่อยแน่นี่ โอ้พี่น้องเบิ่งเอาโตใหญ่แห้งคิงดีนะครับผมแข้งขานี่นะแน่นเลยล่ะสุดยอดเลยความใหญ่ความหนานั่น นะครับ ผู้ใดหาสไตล์ใหญ่ๆอยู่พี่น้องอ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆสูง140บวกนี่ ราคาพี่หมูเพิ่นเปิดไว้
290,000
290,000 บาท
ก็ได้ให้หมดเก่า
290,000ต่อเพิ่นว่าให้เบิดเพิ่นก็เอาคือกันเพิ่นว่าแต่ว่าคือสิให้บ่เบิดดอก มีแต่สิต่อลงอีกเพิ่นว่า <laughs> เอาของพี่หมู2ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ2ตัวฝากไว้มีตัวใหญ่ๆงามๆนะครับนี่ตัวหนึ่งของเพิ่น
เรียกมงคล
นะครับเทพมงคลก็งามคือกัน เอาพี่หมูสายประกวดพี่หมู101นี่แหละฝากเบอร์โทรน้ำแน่พี่บัดนี้
082
ผู้ใดสนใจโทรมา082
848
848
0138
0138
ห้อยหมู101
ห้อยหมู101
นั่นหมูเขียวโกนเขาเอิ้น
หมูแขวโกนเพิ่นว่าสายาเพิ่นเด้อหมูแขวโกนเพิ่นว่า
หมูเขียวโกนเขียวบ่ตัน
โอ้ อัตลักษณ์เพิ่นก็ชัดเจนเบิดเนาะพี่เนาะ
งามตัวหน้างามตัวนั่น
นะครับ หน้างามเขางามพี่น้องนะครับนี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้งอีหลี
ขายขาดทุนได้นี่สิขายขาดทุนได้นี่ สิไปใช้หนี้
เอาคัน
ธ.ก.ส.
ผมเลี้ยงควายนี่ผมก็สิอยากได้อยู่นั่นล่ะตัวนี้
แม่นบอกให้ขั้นกินจังน้อย
ครับผม
นี่บอกให้ขั้นกินจังน้อย สิไปสูบทิมอยู่หนองนั่น
บอกให้ขั้นกินอยู่หนองคนว่า
สิไปสูบทิมอยู่
โอ้ตัวใหญ่อ่างใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย
ก็ตึกแหก็ตึกบ่ได้กินฮอดหำ
โอเคพี่หมูขอบคุณหลายๆพี่
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับ เฮ้ยตัวใหญ่ๆใหญ่อีหลี ถ่ายใกล้ๆบ่ได้เลยต้องถอยฉากออกใกล้ๆเพื่อน ถ่ายใกล้ๆมันเต็มกล้อง ทั้งพี่ของผู้ใดเนาะบ่นี่ของพี่บ่ หวัดดีครับพี่มาเบิ่งควายเผือกใหญ่อีกคือกันบ่นี่ ตัวใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆคือกันตัวนี้ท้องแล้วบ่พี่ ท้องตัวใดไว้เนาะ
ท้องอัน เจ้าฮีโร่
ท้องเจ้าฮีโร่ไว้ได้จักเดือนแล้วครับพี่
ได้ อีกเขาหาเดือนแล้วล่ะ
ท้องเจ้าฮีโร่ไว้มีใบรับประกันอยู่เนาะ สิเข้า5 เดือนแล้วพี่น้องอ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่คือกันส่วนสูงนี่น่าสิ140บวก นะครับ140บวกอ่างใหญ่แห้งคือกันสำหรับควายเผือกควายท้องตัวนี้นะครับ แข้งขาดีป่ะพี่ แข้งขายังดีทั้งเบิดอยู่เนาะนะครับรับประกัน รับประกันพี่น้องนี่เบิ้งช่วงท้ายเพิ่นเด้อเอาถอยก่อนอีหลาทั้งพุ่น ไปก่อนไปก่อนให้ท้ายทั้งหลังน้ำแน่นี่ เอานี่เบิ้งโค่นหาง นี่ บ่เป็นหยังพี่บ่เป็นหยัง นี่เด้อพี่น้องเด้อหน้าตาเพิ่นนะครับดูหน้าตานะครับตัวใหญ่ๆโม่ๆนี่แหละ เปิดราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ราคาไว้
เปิดราคาไว้190,000 บาทโอ้เรียบใหญ่แห้งตีนใหญ่เนาะ นะครับ190,000นะครับ190,000 บาท ท้องจักเดือนก่อนเมื่อกี้นี่
เพิ่นใช่เขาหาเดือนแล้ว
ท้องสิเข้า5 เดือนแล้วนะครับ เอาผู้ใดสนใจ ตำหนิแวดล้อมต่างๆเด้อพี่น้องสอบเข้ามาถามสอบถามเจ้าของควายเพิ่นอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจนะครับผม ตัวนี้เพิ่นประกันให้คือการประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ190,000 บาทท้องสิเข้า5 เดือนแล้ว นะครับ เอาอ่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดน้อพี่
089
089
577
577
36 73
3673พี่หยังครับพี่
บัวลี
พี่บัวลี่เนาะคนสารคามนี่บ่
ครับครับ
อ้าวอยู่สารคามเฮา อ่ะโอเคขอบคุณหลายๆครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอา สิไปถึงทั้งคุณบ่เนาะหวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเบิ่งตัวนี้สายใดเนาะ มาเผือกอีกคือเก่าพี่น้องเผือกคือกัน
เผือกที่เราครับ
ควายเผือกสวยๆนะครับควายน้อย
ควายหน่อยควายมินิราคามินิ
ไซส์มินิราคาเท่าไหร่ตัวนี้ครับนี่ได้ไหมแจ็คกี้
39,000ครับ
39นะครับเปิดไว้39พี่น้องนะครับคิงดีโตดีอยู่นะครับส่วนสูงยังบ่หลายเนาะ
ต้นสูงยังเมื่อไหร่
ยังบ่หลายนะครับประมาณ
110กว่า
110กว่าๆนะครับนี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่
นี่หางงามๆครับ
นะครับ หน้าตาหน้าผากสวยนะครับนี่
หน้าผากสวยหน้า
หน้าผากสวย เขางามแข้งขางามพี่น้อง
แข้งขาดี
เปิดราคา39บ่
ครับ
39,000 บาทนะครับนี่เบิ่งเอาพี่น้องโค่นหางอุปุเลยแหละนะครับสวยๆ นะครับพวกหางสวยๆเลย 39,000 บาทนะครับควายเผือกผู้ใดหาอยู่เด้อนะครับ สนใจจังใดก็โทรกับมาหาในห้อยแจ็คกี้ได้นะครับ อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับผม098ครับ
098
5253
5253
532ครับ ครับ
532ในหอยแจ็กกี้เนาะ
แจ็คกี้ครับ
โอเคตัวนี้สายประกวดคือกันนะพี่น้องเพิ่นเข้าประกวดเกือบทุกรายการคือกัน
ครับผม ครับ
ควายเพิ่นส่วนมากได้แชมป์นะครับได้รองแชมป์แน่
ครับ
นะครับแต่ว่าได้ถ้วยหลายเนาะ
ได้ถ้วยหลายแล้วครับ
ได้ถ้วยหลายนะครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจในหอยแจ็กกี้เด้อ
ครับ
สนใจควายหรือสนใจคนก็ได้
ได้เงื่อน <laughs>
<laughs> เอาโทรกันมาเบอร์ไหนก่อนเมื่อกี้นี่
ครับ098ครับ
098
5253
5253
ครับ532ครับ
532โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เอาของพี่เค้น ทายบ่พี่ จังน้อยบ่ เอา สวัสดีครับพี่ สวัสดีนายหอยเค้นเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งควายเพิ่นนี่ สวยๆคือกันตัวนี้นะครับคิงดีโตดีขนดกตัวนี้สายใดพี่ลูกของตัวใดนี่ ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับโอ้ พี่น้อง อัตลักษณ์เพิ่นชัดเจนนะครับอ่องข้อเพิ่นนะครับเป็นลันๆเลยนี่นะครับผมนี่ปุ่มตีนเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ จับได้บายได้เพิ่นว่า เอานี่เบิ่งท้ายมันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้จักเดือนกว่าพี่7 เดือน นะครับบิ๊กเบิร์ดตัวนี้7 เดือนพี่น้องนะครับสวยแห้งนะครับตัวนี้นะครับถือว่าขันสวยเลยนะครับผมตำหนิแวดล้อมนี่บ่มีอีหยังนะครับรับประกันส่วนสูงน่าสิประมาณเท่าไหร่พี่127นะครับ127เบิ่งท่ายืนงามๆพี่น้องเปิดราคาไว้เท่าไหร่พี่ เปิด85นะครับ85,000 บาทนะครับผมเอา85,000นี่โทรเข้ามาสอบถามพี่เคนเพิ่นได้เด้อนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็แม่นบ่พี่ ตัวนี้ขายจักบาท ตัวนี้เปิดไว้50,000เป็นลูกของตัวไหน ของบิ๊กอุทัยเพิ่นเปิดไว้ราคา50,000 บาทนะเพิ่นเอามา2โตมื้อนี้พี่น้องคิงดีโตดีคือกันนะครับผม นะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขามันนะครับผมสวยงามคือกัน เปิดไว้50,000อ่ะ เบิ่งพัวหางเบิ่งทั้งหลังมันนำนะครับ บิ๊กอุทัย นี่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานะครับผม รับประกันตำหนิตำโค่นทุกอย่างเพิ่นรับประกันเบิดเนอร์ของพี่เคนนี่นะครับผม นี่พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นนี่ สวยๆคือกันทั้งสองโตนะครับสายพันธุ์ดีทั้งสองโตเลยตัวนี้50,000บ่พี่50,000 บาท นี่นะครับผม เอาพี่ผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ใดพี่
093
093
549
549
9350
9350นายห้อยเคนโอเคขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณครับผม
เจ็บข้อเลยเจ็บข้อ
มื้อนี้เจ็บคอบ่ บ่แม่นโควิดตัว
บ่แม่น
หรือว่ากินเหล้าหลาย
เราบ่กิน
อ๋อเราบ่กิน
เราบ่กินยาบ่สูบ
ยาบ่สูบเจอเจ็บคอเอาดูแลสุขภาพอากาศมันเปลี่ยนพี่
แม่น
นะครับผม
เป็นไรคนเป็นไร
เอาโอเคขอบคุณครับผม เอาช่องเพียงพอ channel นะครับโดยเบาใช้ศรีสะเกษ channel นี่ครับคลิปที่2นี่กระไทยพี่น้องได้เบิ่ง หลายพอสมควรแล้วล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดสนใจยังไงก็เข้ามาเบิ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม